สวัสดีครับคุณผู้ชมผมเชฟฮยองมินฮะหรือที่คุณผู้ชมรู้จักกันดีในชื่อว่าเชฟปูฟู้ดทราเวลแน่นอนครับวันนี้ผมมีเมนูพิเศษซึ่งสามารถจะทำง่ายๆได้ที่บ้านคุณผู้ชมเคยไปกินก๋วยเตี๋ยวไหมฮะก๋วยเตี๋ยวต้มยำอะไรเงี้ยมันจะมีลูกชิ้นอยู่ลูกชิ้นหนึ่งเขาเรียกว่าลูกชิ้นกุ้งวันนี้เราจะมาทำกับเมนูที่มีชื่อว่าลูกชิ้นกุ้งทอด ก่อนอื่นเราไปดูวัตถุดิบและส่วนผสมกันก่อนครับ ครับสำหรับส่วนผสมของเมนูลูกชิ้นกุ้งทอดนะครับแน่นอนที่สุดก็ต้องเริ่มต้นที่กุ้ง ต่อมานี่เป็นแห้วนะครับแห้วหั่นเต๋า แป้งสำหรับชุบทอด ไข่ขาว อ่าตัวนี้สามเกลอคือรากผักชีกระเทียมพริกไทย ต้นหอมซอย น้ำมันงา แป้งข้าวโพด และสุดท้ายเกลือป่นครับอ่ะดูส่วนผสมครบหมดแล้วเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลย มาดูขั้นตอนแรกในการทำลูกชิ้นกุ้งทอดกันเลยดีกว่า เมื่อกี้มาริโอได้บอกแล้วว่า ส่วนผสมหลักคือกุ้ง นี่ครับหน้าตาเป็นแบบนี้ซึ่งมาริโอเนี่ยได้เอาไปปั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วจะมาทำการ mix คือการผสมส่วนผสมทั้งหมดให้ดูนะฮะเริ่มต้นมาริโอจะเอาเนื้อกุ้งที่ปั่นแล้วนะฮะใส่ลงไปในอ่างผสม แบบนี้เลยแล้วก็มีรากผักชีกระเทียมพริกไทย นี่ผสมให้เข้ากันเสร็จใส่ลงไป เพื่อให้มีอารมณ์ของความเป็น ไทย จัดจ้าน เพิ่มรากผักชีกระเทียมพริกไทยเข้าไปด้วยนะฮะ หลังจากนั้นเติมไข่ขาว เกลือป่นเกลือป่นเนี่ยมาริโอเลือกใช้เกลือป่นแบบเอ่อเป็นเม็ดใหญ่นะครับอย่าเป็นเกลือทะเลเลยไม่ใช่เป็นเกลือป่นเล็กๆเพราะจะมีรสชาติ ความเป็นธรรมชาติอยู่ในตัวนะฮะ มาริโอใส่ลงไปแบบนี้ น้ำมันงา แห้ว แห้วเนี่ยคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมไปเลือกซื้อนะครับแนะนำว่าควรจะเป็นแห้วธรรมดาที่ต้มสุกแล้วหรือเอามาต้มเองก็ได้นะฮะอย่าเป็นแห้วเชื่อมเพราะว่าถ้าเป็นแห้วเชื่อมเนี่ยมันจะมีความหวาน เราไม่ต้องการให้มันหวานจากน้ำตาลต้องการให้มันหวานจากธรรมชาติคุณผู้ชมเชื่อมาริโอแล้วลูกชิ้นกุ้งจะอร่อยได้เรื่องนะฮะใส่ลงไป ใส่ลงไปเนี่ยให้มีรสชาติและมี texture ด้วยกัดเข้าไปเจอเนื้อแห้วกรึบ อร่อย หลังจากนั้นนะฮะพยายามคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันก่อน อืมแบบนี้ สังเกตดูว่ากุ้งเนี่ยมันเหนียวเหนียวนี่เกิดจากอะไรเกิดจากการที่เมื่อได้กุ้งมาแล้วนะครับเอาไปล้างให้สะอาดและซับให้แห้งซับให้แห้งนะฮะแช่ไว้ในตู้เย็นความเย็นจะทำให้เนื้อกุ้งเนี่ยมีความเหนียว ไม่จำเป็นต้องมาฟาดพั่วพั่วพั่วเลยไม่มีใช้เทคนิคนี้นะฮะรับรองว่าทำเมนูกุ้งไม่ว่าจะเป็นทอดมันกุ้งหรือลูกชิ้นกุ้งก็จะได้กุ้งที่เหนียว โดยธรรมชาติเลยทีเดียว หลังจากนั้นนะฮะจะเติมแป้งแป้งข้าวโพดเติมลงไปสักหน่อยหนึ่ง อันนี้เป็นแบบโฮมเมดนะถ้าเกิดว่าไปซื้อเขากินเนี่ยเขาอาจจะใส่กุ้งแค่นี้แต่ใส่แป้งประมาณสองกิโลแต่อันนี้เราทำกินเองที่บ้านเราอยากได้เนื้อกุ้งเลยเนื้อกุ้งแบบกัดเข้าไปเป็นกุ้งเลยฉะนั้นเราก็เน้นปริมาณของกุ้งแต่ไม่เน้นแป้งอ่าเข้าใจตรงกันนะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันดีแล้วเติมต้นหอม ต้นหอมซอยเนี่ยไม่ใช่ว่าหยิบมาถึงก็ซอยซอยซอยใส่ลงไปเลยนะให้เน้นที่โคนต้นหอมและเป็นต้นหอมที่ต้นเล็กๆหน่อยเพราะโคนเนี่ยมันจะมีความหวานอยู่จากธรรมชาตินะฮะแล้วก็จะมีกลิ่นฉุนที่ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่แนะนำให้ใช้ส่วนโคนๆของมัน คลุกเคล้าให้เข้ากันอีกหนึ่งที กลิ่นเนี่ยเย้ายวนโชยเตะจมูกมาริโอขึ้นมาเลยฮะเดี๋ยวขอพักส่วนผสมไว้ในตู้เย็นแป๊บเดียวเดี๋ยวจะไปทำการทอดและเดี๋ยวคอยดูว่าหน้าตาจะเป็นยังไงสักครู่ครับ อ่ะเมื่อกี้เราได้ส่วนผสมของกุ้งเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะมาทำ ในกรรมวิธีสุดท้ายคือทอดคุณผู้ชมดูนี่มือมือ ไม่ต้องใช้ถุงมือนะครับเพราะว่าเราทำกินเองที่บ้านอันนี้เป็นแบบโฮมเมดทำกินเองที่บ้านทำเสร็จแล้วต้องวิ่งไปซื้อถุงมืออีกไม่ต้องเพียงแต่ต้องล้างให้สะอาดเท่านั้นเองและผมจะปั้นนะครับส่วนผสมของกุ้งเนี่ยให้เป็นลูกกลมๆโดยใช้น้ำเปล่าเป็นตัวช่วย ไม่ให้มันเหนียวติดมือมากนะฮะ นี่แบบนี้ ชอบชิ้นใหญ่ก็ปั้นก้อนใหญ่ชอบชิ้นเล็กก็ปั้นก้อนเล็ก ไม่มีอะไรผิดนะเพราะว่าเราทำกินเองเราอยากทำแบบไหนก็เรื่องของเรา เดี๋ยวผมขอเวลาในการเตรียมลูกชิ้นนะครับ ให้ ปั้นเป็นลูกกลมๆให้มันได้เท่ากันทุกลูกและเดี๋ยวมาดูตอนทอดแป๊บเดียวนะ อ่ะตอนนี้ขั้นตอนในการเตรียมลูกชิ้นกุ้งเสร็จครบหมดทุกอย่างแล้วเหลือแต่การทอดคุณผู้ชมดูเมื่อกี้เราคลุกแป้งนะครับพอเราคลุกแป้งเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราต้องเคาะเอาเศษแป้งออกให้หมด เพราะว่าอะไรเพราะว่าหนึ่งเลยเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมไม่เคาะเศษแป้งออกให้หมดนะครับเวลาทอดเนี่ยน้ำมันอาจจะเสียเร็วเป็นเป็นจุดๆดำๆอยู่อันนี้เป็นเทคนิคอย่างหนึ่งนะฮะ อ่าและเพื่อไม่ให้มันมีเอ่อ เกาะหนาแน่นไปด้วยแป้งก็เราก็ควรจะเคาะออก ครับรอให้น้ำมันร้อนน้ำมันนี่ร้อนแต่ว่าไฟเนี่ยไม่ต้องเร่งนะครับเพราะเราต้องการให้มันสุกถึงข้างใน เดี๋ยวชุดแรกก่อนเลย อันนี้เป็นวิธีการทำให้มันเด้งโดยธรรมชาตินะคุณผู้ชมเราไม่ได้ใส่สารอะไรไม่ต้องการให้มันเด้งดึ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 งอะไรอย่างนี้ไม่ต้องนะฮะเอาแค่กินได้และปลอดภัยในครอบครัวพอ อ่ะ ลูกแรกกำลังจะลงไปแล้วฟรึบ สอง อ่ะเดี๋ยวผมก็จะทอดแบบนี้นะครับจนสีเหลืองแล้วก็สุกได้ที่เอ้ยสีเหลืองออกส้มๆหน่อยนะครับแล้วก็สุกได้ที่แล้วมาดูว่าผลสุดท้ายเราจะได้ผลลัพธ์ของลูกชิ้นกุ้งเป็นไงสักครู่ครับ ตอนนี้เป็นอันเสร็จสิ้นทุกกระบวนการนะฮะพร้อมที่รับประทานแล้วมาริโอจะจัดเสิร์ฟลงจาน อ่า ลูกชิ้นกุ้งนี่บอกคุณผู้ชมเลยว่า เหมาะที่จะทำทานที่บ้านจริงเพราะรสชาตินั้นบริสุทธิ์ไม่มี สิ่งแปลกปลอมไม่มีสารเด้งเด้งเด้งอะไรเจือปนเลยแม้แต่น้อย ถ้าคุณผู้ชมลองเอาสูตรนี้ไปทำนะ เดี๋ยวไว้พูดตอนจบดีกว่า จัดก่อนนี่หน้าตาเป็นแบบนี้ ให้ดูเลย อืม และก็ทานกับน้ำจิ้มคุณผู้ชมจะทานกับน้ำจิ้มบ๊วยซอสพริกซอสน้ำจิ้มไก่ซอสมะเขือได้หมดเลยนะเพียงแต่ว่าก่อนจะเลือกน้ำจิ้มก็ขอให้ทำลูกชิ้นกุ้งให้ได้หน้าตาแบบนี้ก่อนนะครับคุณผู้ชม สำหรับอัตราส่วนผสมอย่างละเอียดคุณผู้ชมสามารถจะติดตามได้ที่เว็บไซต์ของเราอย่างเช่นเคยเราจะมีเมนูอาหารอร่อยได้เรื่องแบบนี้ทุกคลิปนะฮะสำหรับวันนี้มาริโอขอลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ